สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Subway นะโอ้เราไม่ต้องมาวงมาพูดอะไรเลยนะเรามาเล่นกันเลยนะเอาไม่มีอะไรจะแค้นจริงก็ต้อง นี่นะ Subway ก็เป็นอย่างนี้เนี่ย อ่าเรามาเล่นต่อไปเลยเนี่ยผมไม่เลิกนะจนกว่าผมจะได้ อ่า จะจะได้อ่าหนึ่งหมื่นนะผมจะไม่เลิกเล่นจนกว่าจะได้หนึ่งหมื่นนะ โอเค ว้าว yes gang อ้าวโอ้โห Subway เป็นเกมอะไรที่มัน ต้องเล่นใน iPad และ iPhone นะเล่นในคอมมันไม่ค่อยเท่าไหร่นะ โอ้แต่ผมก็ฝึกเล่นไปเพื่อนมาเร็ว ก็มันดูเงียบๆนะ Subway อ้าว โอ้ขึ้นสายรถไฟนู้นนี้แล้วก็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 นู้นนี้หนีเล่นอย่างเซียนอ่ะ โอเคเราจะเดินสายกลางไปก่อนแล้วกันอ้าว วู้ โอเค yes guys ตอนนี้เราก็ได้รีบเลยเร็วเนี่ย วู้ฮู้ไปอ้าไอ้เยเยยาไอ้ชาชาชา กระโดดไปอีหนู กระโดดตามหาความฝันอ้าว โอเคนะเราผมว่าเราเลิกเล่นดีกว่านะมันคุณได้ครับ